เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ๆใน DPU เนี่ยมีใครมีเป้าหมายอะไรในปีหน้ากันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ตั้งเป้าหมายปีหน้าใช่ไหมครับ ก็อยากมีเงินเยอะๆ เพราะว่าจะได้แบ่งเบาภาระที่บ้านได้ครับ
มาร์ทอยากไปเรียนเต้นที่เกาหลีอีกครั้ง เพราะว่าปีที่แล้วมาร์ทได้มีโอกาสไปเรียนที่เกาหลีประมาณ 1 เดือน แล้วแบบรู้สึกโอ้ยมาเซอร์ไพรส์มาก
หนูจะเตรียมตัวไปสมัครพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ
มีงานมีเงินเข้ามาเยอะๆ แบบจะได้เลี้ยงตัวเองไม่ขอตังค์ที่บ้านแล้วอะไรประมาณนี้
อยากจับเงินล้านให้ได้ครับ เพราะว่าปีนี้จับเงินแสนไปแล้ว แสนสาหัสครับผม
เหมือนแบบว่าอยากแบ่งเวลาให้ดีกว่านี้ในการทำงาน แล้วก็ทำ TikTok แล้วก็มาเรียนอะไรประมาณนี้
หวังว่าตัวเองจะเก่งขึ้นครับ พัฒนาตัวเองในทุกๆด้านในการที่เราจะทำงานในอนาคตครับ
อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองในช่องทางออนไลน์ค่ะ
ปีหน้าผมอยากตั้งเป้าหมายก็คืออยากซื้อรถครับ แล้วก็อยากเรียนให้จบก็อยากทำงานครับผม
แล้วปีหน้าน้องๆตั้งเป้าหมายอะไรกันไว้บ้าง คอมเมนต์บอกพี่ออมเล็ตหน่อยนะ